สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูบีนะครับ นะในเรื่องของ การ ลำดาบสองมือนะครับ นะ วันนี้นะ เราเรียนในเรื่องลำดาบสองมือเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือดาบ สองเล่มนะครับ นะแต่ ถามว่า นะ ที่บ้านไม่มีดาบลักษณะนี้นะครับแล้วเราจะทำอย่างไร นะนักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับเราใช้อย่างอื่นแทนได้นะมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่ครูถืออยู่นี่ก็ได้นะครับ ให้เราหาอุปกรณ์อย่างอื่นแทนได้นะครับ นะอย่างเช่นอะไรบ้าง นะก็อย่างเช่นนะไม้ นะยาวสักประมาณหนึ่งเมตรนะสองท่อน นะให้ขนาดมันกำลังจับกำลังพอดีมือนะครับไม่ใช่ใหญ่ไปนะหรือเล็กไปนะเอาพอดีพอดี นะครับยาวประมาณหนึ่งเมตรถามว่าสั้นกว่านี้ได้ไหม สั้นเท่าไม้ตะเกียบได้ไหม มันก็สั้นไปนะครับให้ยาวอย่างน้อยก็ห้าสิบเซนขึ้นไปนะแต่ท่านได้ประมาณหนึ่งเมตรก็กำลังดีนะครับ คือถ้ามันสั้นไปเนี่ยจะมีท่าบางอันที่มันไม่สามารถจะทำได้นะในการลำเนี่ย ในการลำเนี่ยในขั้นตอนบางขั้นตอนเนี่ยถ้าดาบมันสั้น นะมันจะไม่สามารถจะทำท่านั้นได้คือมันไม่สามารถจะต่อดาบได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นให้หายาวๆหน่อยนะประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ นะถ้าไม่มีไม้ใช้อะไรแทนได้ ก็อาจจะเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะไม้ไม่มีก็ท่อ พี วี ซี ก็ได้นะที่มีเหลือเหลือใช้อยู่ นะครับให้ยาวประมาณหนึ่งเมตรนี่แหละนะครับ นะเราก็สามารถหามาใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วถ้าไม่มีท่ออีก แล้วเราจะใช้อะไรล่ะ นะไม่มีท่ออีกเราก็ ใช้ ล่มนะ ล่มก็ได้นะล่มแต่ไม่ใช่ล่มพับนะครับเพราะว่าล่มพับเนี่ยมัน <laughs> สั้นนะครับเราต้องใช้ล่มที่เป็นล่มปกตินะล่ม ยาวๆนะครับสองอันนะ นะครับเอามาใช้ได้ แต่ถ้าใครมี ความคิดสามารถหาอย่างอื่นที่ครูไม่ได้แนะนำไปในสามอย่างนี้ก็ก็สามารถใช้ได้นะให้เป็นลักษณะแท่ง ยาวๆลักษณะนี้นะเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้อง เป็นดาบแบบที่ครูถือตอนนี้ก็ได้นะครับ ใช้ อย่างอื่นทดแทนได้นะไม่ต้องไม่ต้องกังวลไปนะครับ อ่าคราวนี้ นะก่อนที่เราจะมาทำการรำดาบสองมือกันนะเราก็จะต้องมีการ วอร์ม นะอบอุ่นร่างกายทำไมทุกครั้งจะต้องมีการวอร์มหรืออบอุ่นร่างกายก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ การวอร์มการอบอุ่นร่างกายเนี่ยจะเป็นการช่วยที่จะทำให้เรานะ มีความพร้อมก็คือเป็นการเตรียมพร้อมร่างกายของเรานะให้พร้อมที่จะ ออกกำลังกายหรือ ทำงานที่มันหนักขึ้นได้นะข้อต่อต่างๆนะครับกล้ามเนื้อต่างๆถูกยืด ออกเพื่อให้พร้อมที่จะรับภาระที่มันหนักขึ้น นะเพราะว่าถ้าเราไม่ยืดก่อนเราไม่ warm up ร่างกายก่อนเนี่ย นะแล้วอยู่ๆเราไปทำการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเลย นะกล้ามเนื้อมันมีการหดตัวของมันอยู่นะครับและเราไปออกแรงมากๆเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อหรือข้อต่อเนี่ยเคลื่อนที่หรือยืดออกมากกว่าปกติ มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะแต่ถ้าเรายืดซะก่อน warm up ร่างกายซะก่อนข้อต่อมันถูกขยับ กล้ามเนื้อมันถูกยืดออกแล้วนะ มันก็จะทำให้ลดลดการบาดเจ็บได้ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่บาดเจ็บเลยนะครูไม่ได้บอกว่าจะไม่บาดเจ็บนะแต่อาจจะทำให้จากเจ็บมากก็กลายเป็นเจ็บน้อยลง นะครับหรืออาจจะไม่เจ็บเลยก็ได้นะอยู่ที่จังหวะในการ เคลื่อนที่ของแต่ละส่วนด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาวอร์มร่างกายกันก่อนเลยนะ เราก็มีดาบอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปวางนะเอาดาบมาสองอันพาดบนหัวไหล่ไว้เลยนะครับจับเอาไว้นะครับแล้วก็แยกขาออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ให้ทำการบิด ไหล่ไปทางด้านขวา เยอะๆนะครับแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ หันกลับมาแยกขาไว้เหมือนเดิมยังอยู่ท่าเดิมอยู่แต่ ให้ทำการเอียงตัวไปทางด้านข้าง เยอะๆแล้วค้างเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เปลี่ยนข้างบ้าง หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกลับมาตรงๆแล้วโน้มตัวไปทางด้านหน้า เงยหน้าไว้ โน้มลงไปให้ขนานกับพื้นนะครับแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ายืดตัวตรงอ่าเอาเท่านี้พอก่อนนะอ่ะทีนี้ การลำดาบสองมือนะ ลำดาบสองมือเนี่ยมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ นะสมัยโบราณเนี่ยจะมีการ สู้รบนะข้าศึกโจมตีบ้างนะ นะทหารไทยเราก็มีอาวุธประจำการนั่นก็คือดาบ นะครับทีนี้พอ ต้องใช้ดาบกันมากๆมันก็มีความน่ากลัวนะมันก็เลยต้องมีการ ปรับ ปรับปรุงนิดนึงในการที่เอาดาบเนี่ยมาลำให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นช่วยเป็นการข่มฝันคู่ต่อสู้ได้ในระดับหนึ่งนะถ้ามันการไล่ลำมีความแข็งแรงนะสวยงามนะมันก็จะทำให้ลด ลดความแข็งกร้าวของการที่มันเป็นดาบลงได้นะเอามาเป็นก็เลยไปเป็นประเพณีนะในการ ลำนะครับดาบสองมือ มาจนถึงปัจจุบันนะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องอนุรักษ์ไว้เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ ทีนี้ในการลำดาบสองมือเนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบ สิบสองไม้ลำด้วยกันนะครับ นะสิบสองไม้ลำแต่ก่อนที่เราจะลำดาบสองมือทั้งสิบสองไม้ลำเนี่ยนะเราจะต้องมีการเหมือนเหมือนคล้ายๆลักษณะของการไหว้ครูก่อน นะเขาเรียกว่าการ ลำดับสองมือถ้าพรหมนั่งแล้วก็พรหมยืนนะจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับการไหว้ครู นะก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นท่าไม้ลำที่หนึ่งจนถึงไม้ลำที่สิบสองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำการ ลำในท่าพรหมนั่งกันเสียก่อนนะท่าพรหมนั่ง นะครับ อ่า อ่าทีนี้ ในการที่จะทำท่าพรหมนั่งนะเราก็จะต้อง นั่งลงไปที่พื้นนะ วางดาบไว้ลักษณะ กากบาทนะดาบขวาทับดาบซ้ายลงไปแบบนี้ นะในการ จะ ลำท่าพรหมนั่งนะแล้วนั่งคุกเข่าลงไปนะนั่งบนส้นเท้า นะเท้าชิดกันนะบนส้นเท้าส่วนหัวเข่าต้องแยกออกจากกันลักษณะนี้ นะครับแล้วก็มือทั้งสอง วางไว้บนหน้าขาลักษณะอย่างนี้นะนี่คือท่าเตรียมในการที่จะ ทำท่าพรหมนั่งนะครับ ทีนี้ ในการก่อนที่เราจะทำท่าพรหมนั่งต้องมีการถวายบังคมก่อนนะสามครั้ง นะครับทีนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยครูจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง รวดเดียวก่อนนะต่อเนื่องไปก่อนหนึ่งครั้งนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นขั้นตอนขั้นตอน ให้ดูนะ อธิบายแต่ละขั้นตอนว่าจะต้องทำอย่างไร นะอีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อ่าก็เริ่มจากการถวายบังคมก่อนนะ เสร็จแล้วไหว้ดาบ และหยิบดาบขึ้นมา อ่ะอันนี้ เป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ นะเหมือนเดิมนะเริ่มด้วย นั่งเพื่อที่จะถวายบังคมซะก่อนนะครับ อ่ะอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับวิธีการนั่งนะ เสร็จแล้วให้ทุกคน ตั้งมือพนมไว้ที่หน้าอกปุ๊บนะครับเสร็จแล้ว จีบ แล้วดึงลงไปด้านหลังโน้มตัวไปด้านหน้า แล้ววาดแขนข้างหน้า พนมมือดึงกลับขึ้นมาที่หน้าอก นะแล้วก้มตัวลงไป พนมมือยื่นไปข้างหน้า ยกขึ้นมานิ้วโป้งจะหลดกลางคิ้วนะครับ ยกสูง โน้มตัวไปข้างหน้า ยกขึ้นมาครั้งที่หนึ่ง ไว้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เสร็จแล้วไว้ดาบ แล้วก็ หยิบดาบขึ้นมานะจังหวะนี้นะครับยกดาบขึ้นมาดาบซ้ายนะครับยกมาพาดไหล่ซ้ายไว้ ดาบขวา พาดที่หน้าขาขวาเหยียดขาขวาไปด้านหน้านะครับตั้งเข่าขึ้นในลักษณะนี้นะดาบขวาพาดไว้บนที่ หน้าขาข้างขวานะ เสร็จแล้วจังหวะต่อไป นะฟันดาบซ้ายไปข้างหน้า แขนเหยียดตรงปลายดาบตั้งขึ้นตรงๆนะครับ พับขาขวาเข้ามานั่งที่ส้นเท้า ดาบขวาควงไปด้านข้างขึ้นมาพาดไหล่ แล้วก็เอา ปลายด้ามปลายด้ามดาบขวานะครับ มาแตะไว้ที่ กลางกึ่งกลางของดาบซ้ายนะ ยกเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้าตั้งเข่าขึ้นลักษณะนี้นะครับ จังหวะต่อไป นะช้าๆนะทำตามไปช้าๆจังหวะต่อไปนะครับโลตัวมาด้านหน้า หัวเข่าซ้ายติดพื้น นะครับ เท้าขวาปลายเท้าขวากระดกขึ้น พร้อมกับ ล้มดาบซ้ายลงไปข้างหน้าลักษณะนี้ ดาบขวา เอามาพาดไว้ ด้านหน้า ของดาบซ้ายแนวขนานพื้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ขั้นตอนต่อไป ยกดาบซ้ายขึ้นนะยกดาบซ้ายขึ้น ขึ้นสูงลักษณะนี้ปึ๊บเสร็จแล้ว ปาดออก นะกลับหลังหัน ดาบซ้ายนะครับมาพาดไหล่ซ้าย ดาบขวาเหวี่ยงขนานพื้นมา วางไว้ที่หน้าขาขวา นะแขนขาขวาเหยียดไปข้างหน้านะครับตอนนี้นั่งทับ ขาซ้ายอยู่นะนั่งทับส้นเท้าซ้ายอยู่ขาขวาเหยียดไปข้างหน้าตั้งตรงมาอยู่ในท่าเหมือนตอนแรกเลยนะครับเสร็จแล้วทำเหมือนเดิม ฟันดาบซ้ายไปข้างหน้าตั้งตรงพับขาขวาเข้ามาพร้อมกับควงดาบ ขวามาพาดไหล่นะ โคนดาบขวานะครับด้ามดาบขวา มาแตะไว้ที่ กึ่งกลางของดาบซ้ายนะ เหยียดขาซ้ายไปข้างหน้านะครับตั้งหัวเข่าขึ้น นะหลังจากนั้น โน้มตัวไปข้างหน้า ให้หัวเข่าซ้ายติดพื้น แล้วกระดกปลายเท้าขวาขึ้นลักษณะนี้พร้อมกับล้มดาบซ้ายไปข้างหน้า ดาบขวามาพาดไว้ด้านหน้าของดาบซ้ายขวา ขวางแบบนี้นะครับขนานพื้นแบบนี้นะหลังจากนั้น ยกดาบซ้ายขึ้นสูง เงยหน้ามองตามขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็หันไปทางด้านขวาเก้าสิบองศา ดาบขวามาพาดเข่าขวาดาบซ้ายพาดไหล่ซ้ายเหมือนเดิมมากลับมาท่าเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วฟันดาบซ้ายลงไป พับขาขวาเข้ามาควงดาบขวาขึ้นไปพาดไหล่ ด้ามดาบขวา มาแตะที่กึ่งกลางดาบซ้ายเหมือนเดิมขาซ้ายเหยียดมาข้างหน้าตั้งเข่าขึ้น หลังจากนั้น โน้มตัวไปข้างหน้า นะครับเข่าซ้ายติดพื้นกระดกปลายเท้าขวาขึ้น ล้มดาบซ้ายไปข้างหน้าดาบขวาลงมาพาดขนานพื้นอยู่ด้านหน้าดาบซ้ายแบบนี้เป็นกากบาทแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ยืน โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย นะครับเอาขาขวามาชิดขาซ้าย แล้วก็ยกขึ้น วางเท้าซ้ายลง เสร็จแล้ว ยกดาบซ้ายขึ้นพร้อมกับยกขาขวาขึ้นมาด้วย แบบลักษณะนี้ดาบขวาลงมาพาดเข่าขวาดาบซ้ายมาพาดไหล่แล้วกำหลังหันมา แล้วก็ลง มาในท่าคุมลำนะครับแบบนี้นะ ลักษณะนี้นะเป็นการจบท่าผมนั่ง เมื่อกี้คุณครูหันหน้าไปทาง นักเรียนต่อไปครูจะเริ่มด้วยการ หันด้านข้างให้ดูนะเพราะว่าบางมุมอาจจะมองไม่ชัดเราจะ เปลี่ยนทำทางด้านข้างให้ดูบ้างนะครับ เอามาเหมือนเดิมนะครับ วางลงไป นะ กากบาทนั่ง บนส้นเท้านะครับ หัวเข่าแยกนะ มือวางไว้ที่หน้าขานะครับเสร็จแล้วยกมือพนมที่หน้าอก นะจับจีบ เลื่อนลงไปที่ระดับเอวไปทางด้านหลัง โน้มตัวทางหน้า แล้ววาดมือไปทางด้านหน้ามาพนมมือดึงเข้ามาที่หน้าอก นะถวายบังคมครั้งที่หนึ่งนะครับก้มตัวลงไป เหยียดแขนเหยียดไปให้สุดนะครับ ยกขึ้นมา นิ้วโป้งจรดกลางหน้าผากนะครับยกยืดออกไป ก้มตัว ดึงออกมาที่หน้าอก ไปครั้งที่สอง ที่สาม เสร็จแล้วไว้ดาบ จับดาบขึ้นมานะขาขวาเหยียดข้างหน้าดาบขวาพาดขาขวาไว้นะดาบซ้ายพาดไหล่ นะครับเสร็จแล้วจังหวะต่อไปฟันดาบซ้ายลงไปตรงๆตั้งขึ้นพับขาขวาควงดาบขวาพาดไหล่ นะด้ามดาบแตะกลางดาบซ้ายนะขาซ้ายเหยียดไปข้างหน้านะครับตั้งเข่าขึ้น เสร็จแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับล้มดาบซ้ายไปข้างหน้า ดาบขวามาพาดเป็นรูปกากบาทแบบนี้นะ ดาบขวาขนานพื้นปลายเท้าขวาตั้ง เสร็จแล้ว ยกดาบซ้ายขึ้น แล้วเปลี่ยนกลับหลังหัน มือดาบซ้ายมาพาดไหล่ซ้ายแล้วนะดาบขวามาพาดเข่าขวาเหมือนเดิมนะครับฟันดาบซ้ายไปข้างหน้า นะ พับขาขวามาควงดาบปึ๊บพาดหัวไหล่ ด้ามมาต่อที่ ดาบซ้ายขาซ้ายขึ้นไปข้างหน้าตรงนี้จังหวะนี้จะเรียกว่าการต่อด้ามนะครับ แล้วให้โน้มตัวไปด้านหน้า เข่าซ้ายติดพื้นปลายเท้าขวากระดกพร้อมกับล้มดาบซ้ายไปข้างหน้า ดาบขวามาพาดไว้เป็นรูปกากบาทแบบนี้ เสร็จแล้ว ยกดาบซ้ายขึ้นสูงเงยหน้ามองตามเรียกว่าสอดสร้อยนะครับแล้วกลับด้านไปทางเก้าสิบองศา นะดาบซ้ายก็มาพาดไหล่ดาบขวาพาดขาขวาเหมือนเดิมนะฟันดาบซ้ายไปข้างหน้า พับขาขวามา ต่อด้ามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า พับล้มดาบซ้ายไปข้างหน้าดาบขวาก็ไปทำกากบาทเหมือนเดิมแต่จังหวะนี้นะเราจะยังไม่สอดสร้อยยังไม่ยกดาบซ้ายนะยืนก่อน อย่างกากบาทดาบไว้เหมือนเดิมนะครับยืนเสร็จย่อตัวข้างหน้า ขาขวามาชิดขาซ้ายยกขาซ้ายขึ้น เอาขาซ้ายวางลงปึ๊บ เสร็จแล้วจังหวะนี้ยืดตัวพร้อมยกดาบซ้ายขึ้นแล้วก็ยกขาขวาขึ้นมา ดาบขวาพาด ที่เข่าขวานะเสร็จแล้ว ดาบซ้ายพาดไหล่ แล้วก็วางลง เป็นท่าคุมลำนะครับ อ่านะครับ นะเราได้ทำให้ดูทั้งสองด้านแล้วนะครับทีนี้ นักเรียนก็ ต้องไปฝึกนะครับไปฝึกทำนะครับ ท่าพรหมนั่งนะ เมื่อนักเรียนทำ คิดว่านักเรียนทำจนคล่องแล้วนะครับก็ให้ทำการ ถ่ายเป็นรูปภาพนะครับไม่ต้องเป็นเป็นวิดีโอนะครับถ่ายเป็นรูปภาพนะ ส่งมาทางช่องทางส่งการบ้านนะครับที่โรงเรียนกำหนดไว้ นะครับ นะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับไม่ต้องวิดีโอนะฮะเสร็จแล้วก็ส่งมาทางช่องทางส่งการบ้านนะครับ นะคราวนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับการ ท่าพรหมนั่ง นะคราวหน้าจะเป็นท่าอะไรต่อเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ